SHERBET FUNNY
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเฌอเบ็ท
ฟัน
ฟัน
นี
นี่ ฟันนี่ทำอะไรอยู่ฟันนี่ไม่สนใจเลย
่ วันนี้เราจะมากินมาม่าครับผมแข่งกินมาม่าเผ็ดแต่คนนี้คงไม่ได้แข่งเพราะว่ามาม่าเขาไม่เผ็ดเลยนะครับ
โอ้อ่อนแอมากเลย
เนี่ยเห็นไหม
อ่อนแอก็แพ้ไป
แล้ววันนี้เราก็เตรียมมา
หนูเป็นผู้
เป็นกรรมการเนาะ
ใช่
เนี่ยดู
ก็ใครกินหมดก่อน
อ๋อ
แล้วทำไมออมเล็ตยังไม่ทันกินก็เผ็ดแล้วเหรอ
ออมเล็ต ออมเล็ตเป็นอะไรลูกออมเล็ต
ออมเล็ตยังไม่ทัน อ้าวออมเล็ตกินไปแล้วเหรอ
มา กินไปแล้วถ้วยหนึ่งเหรอ
เอาชามจริง
อันนี้ชามที่สองนะถ้วยที่สอง
จริงหรือเปล่าไหนหลักฐานอยู่ไหนแม่โอ
หลักฐานอยู่นี่นะคะ นี่นะคะ
โอ้โห แล้วจะกินสู้พ่อเอ็มได้เหรอต่อให้พ่อเอ็มเหรอ
ใครกินไวคนนั้นชนะนะพ่อเอ็มดีไหม
เอาไวเหรอโอ้ไวมันจะไหวเหรอ
แต่ออมเล็ตใจเย็นนะลูกออมเล็ตกินไปแล้วสองนะ
นี่นิวดูของออมเล็ตก่อนว่าเผ็ดจริงเปล่า
นี่นะเผ็ดจริงนะ
ออมเล็ตโชว์หน่อย
ขอดูหน่อยค่ะออมเล็ตขอดู
เดี๋ยวเขาดูของพ่อเอ็มหน่อย
เผ็ด
หน่อยค่ะไหนดูของออมเล็ตหน่อยค่ะโอ้แดงมากเลยนะคะเพื่อน
เอายังแม่โอ้
เอาเลยค่ะเริ่มเลยค่ะ
เริ่มไหมค่ะทุกคน
ออมเล็ตกินไปสองถ้วยแล้วนะเพื่อนๆ
โอ้ยออมเล็ต
คิดว่าเขาจะไหวหรือเปล่า
ออมเล็ตนี่ชอบกินมาม่ามากเลยเหรอ
ทำไมลูกถึงชอบกินมาม่าเฌอเบ็ททำไมถึงชอบกินมาม่าออมเล็ต
เริ่มแล้วค่ะ
โอ้ยอย่าเช็ดเสื้อลูก
เพราะอะไรทำไมออมเล็ต
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
กินมาม่าเผ็ดอะลูก
ออมเล็ต
ฮะออมเล็ตไม่ต้องเป่าลูกเพราะว่ามันไม่ร้อน
มันไม่ร้อนไม่ร้อน
แล้วพ่อเอ็มเริ่มแล้วจะแพ้
อ้าว
เขาเชียร์ใครเราถามเขายังว่าเขาเป็นกรรมการ
เขาเชียร์ใครสรุปเฌอเบ็ทเชียร์ใครคะ
พี่เอ็ม
เชียร์เอา
เอา
แล้วหนูรักพี่เมย์
เอ็นดูพี่ออมเล็ตรักน้องไหมคะ แล้ว
เพราะว่าพี่เมย์นะ
พ่อเอ็มเสียใจ
พี่เมย์นะได้น้องเพราะว่าหนูซื้อขนมให้พี่เมย์
เหรอแล้วพ่อออมเล็ตพ่อเอ็มมาทำไงอ่ะไม่มีใครรักเงี้ย
เอา โดนพี่ออมเล็ตหลอกเอาตังค์มาซื้อขนมให้พี่ออมเล็ต เฮ้ยไม่รอเลยเอาละ
โดนหลอกแล้ว
ดูพ่อเอ็มนะครับหน้ายังใสๆอยู่นะครับ
พ่อเอ็มก็อ่อนแอนะทุกคนพ่อเอ็ม ออมเล็ตหมดยังลูกเดี๋ยวไปดูในถ้วยออมเล็ตนะอุ้ยหมดแล้วพ่อเอ็มหมดแล้วอะ
ไม่เชื่อ
หมดไวเกินไปหรือเปล่า
ไม่เชื่อ
ไหนดูของพ่อเอ็มก่อนพ่อเอ็มต่อเวลาให้หรือเปล่าเอา
แม่โอ้มีรางวัลหรือเปล่า
ไม่มีแม่อูไม่มีรางวัลเหมือนอาโอนะ
เอา
ออมเล็ตเอาอีกไหมไปขอพ่อเอ็มไปเร็ว ไปขอพ่อเอ็ม ให้ไหมแต่เรายังมีของน้องเฌอเบ็ทนะใครจะกินของน้องเฌอเบ็ท พริกน้อยมากเลยนะพ่อเอ็ม เฌอเบ็ทให้พ่อเอ็มไหม
น้ำ
ไม่กินน้ำกติกาเขาไม่กินน้ำค่ะ กินต่อไปค่ะ
เอาเผ็ด
ออมเล็ตจริงจังกับการกินออมเล็ตไม่กลัวปวดท้องเหรอเดี๋ยวออมเล็ตกินเสร็จออมเล็ตต้องไปกินนมนะลูกเข้าใจไหม
มันไส้ขาดแน่
มันอันตรายนะเพื่อนๆอย่าลอกเลียนแบบนะกินเยอะแบบนี้ไม่ดีนะ
แม่ว่ามีผงมาม่าอีกไหมขอหน่อย
นี่ค่ะผงมาม่า
แม่มาใส่ให้หน่อยดิใส่ไม่รู้ใส่ไว้ไม่น้อยมากเลย
เอาผงมาม่าให้พ่อเอ็มก่อนนะ น้องเฌอเบ็ทเขาใส่ไปเมื่อกี้นะคะ
ดูดิใส่เยอะโอ้โห โอ้โหเหลือเพียบเลยดูดิมันจะไปอร่อยไหมล่ะถ้าใส่น้อยอะ
เอาอีกไหม ที่พ่อเอ็มเอาไหมดูขอดูปากออมเล็ตหน่อย ออมเล็ตเผ็ดปะเนี่ย ไหวไหมดูเหงื่อนะออมเล็ตขอดูหน้าหน่อยค่ะ นี่นะแม่อูจะซูม
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วจุกแล้วจุกแล้วเอาน้ำมา
ทำไม อุ้ยออมเล็ต
แม่อุ้ยอย่าทรมาน
อุ้ยใครเลยต้นน้ำมายังไงก่อนออมเล็ตเอาเดี๋ยวน้ำให้ออมเล็ตก่อนนะดูปากออมเล็ตนะ ออมเล็ตกระดกเลยเหรอลูก
ออมเล็ตนี่ต้องฝึกออมเล็ตนี่ถือว่ากินเผ็ดเก่งขึ้นเยอะเลยนะ
นี่นะคะ ดูเหงื่อนะคะปลาเกนแตกนะคะทุกคนดู กินไปได้ยังไงลูก เฌอเบ็ทก็ยังไม่หมดเลยนะถ้วยแรกนะจนถ้วยที่2พ่อเอ็มก็กินไปแล้วนะคะทุกคน
ไปหยิบมาดูผลงานไปหยิบผลงานออมเล็ตมาดูว่า
อันนี้ช่วยพ่อเอ็มได้ อันนี้ช่วย
นี่นะออมเล็ตกี่ถ้วยออมเล็ต3 ถ้วยนะ
ถ้วยกี่ห่อเอาเรียงเลยเรียงเลย
ออมเล็ตกินไปได้ยังไงเนี่ยโอ้โห
นี่ออมเล็ต ออมเล็ตระวังไส้ขาดนะลูก
ออมเล็ตขอดูหน่อยค่ะออมเล็ตนี่ออมเล็ตกินจริงๆเหรอ เอาให้เอาบอกเพื่อนๆไปว่าออมเล็ตกินกี่ถ้วยวันนี้ ฮะ กี่ถ้วย3ถ้วยประมาณ2 ถ้วยครึ่งนะพ่อเอ็ม
พ่อเอ็มกินไปไม่ถึงครึ่งเลย
จริงเปล่า
ให้ออมเล็ตไป
โอ้โหออมเล็ต
แต่มาม่าเผ็ดนี่มันถ้วยเท่าไหร่
ถ้วยละประมาณ45 บาทใช่ไหมออมเล็ต
ดูออมเล็ตดิดูเหงื่อดิ
นั่งลงก่อนลูกนั่งลงใจเย็น
ไม่ออมเล็ตต้องการนมตอนนี้
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ นั่งก่อนลูกนั่งก่อน นี่นะคะออมเล็ตก็ยังจะแบบ
ถ้าคืนนี้ออมเล็ตบ่นปวดท้องไม่รู้จะทำยังไงอะ
แม่อูก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ
คือออมเล็ตลองบอกเพื่อนๆหน่อยดิว่าออมเล็ตชอบกินมาม่าเผ็ดหรือว่าโดนบังคับให้ถ่ายคลิปลองบอกดิ
อ่ะลองบอกเพื่อนๆหน่อย
กินมาม่าเผ็ด
ต้องสองช่องแล้วเนี่ยพูดดังๆลูกพูด
ชอบกินมาม่าเผ็ดค่ะ
ทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะมันเผ็ดมากเลยนะลูกมันทรมานตับไอ้เรา ลำไส้ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่พ่อเอ็มคิดว่าเขาอ่ะเริ่มจากการชอบกินตอกบกกี้ที่มันมีรสชาติเผ็ดนิดนึงแล้วเขาก็พัฒนาขึ้นมา
ทรมานลำไส้
ใช่ไหมตอกบกกี้ใช่ไหม
แล้วเฌอเบ็ทล่ะชอบกินเผ็ดไหม แล้วทำไมเฌอเบ็ทต้องเอามาม่าวางไว้ตรงนี้ลูก
เถอะ อันร้อน
มันร้อนเหรอ
มาตากลม
มันน่าจะไม่ร้อนแล้วมั้งลูก เดี๋ยวให้ออมเล็ต
มาม่าจ่าดมค่ะ
มาให้ออมเล็ตอุ้ย เฌอเบ็ทไปเอานมมานะรีบมานะลูกนะเดี๋ยวให้ออมเล็ตเขาไปเอานมนะเพราะว่าน่าจะไม่ไหวแล้วพ่อเอ็มกินหมดไหมใส่ผงพริกแล้วเผ็ดไหมพ่อเอ็มได้อยู่ไหม
เอาไปได้ไหม
เผ็ด ใส่ไข่แฝดหน่อยมีประโยชน์เอามาม่าใส่ไข่นะเอาใส่ไข่นะ
ไม่
ถอยถอยเอาไข่ใส่
เอาพ่อเอ็มจะตกลงไป
เอาไข่ใส่มันจะได้มีประโยชน์มาม่ามันไม่มีประโยชน์ต้องเอาไข่ใส่ไปด้วย เอาไหมไม่ชอบใส่มาม่าใช่ไหมนั่นชอบกินเปล่าๆอ้าปาก
เดี๋ยวมาม่าหกพ่อเอ็มอ่ะรีบกินเร็วๆลูกเร็ว ช่องหนึ่งอ่ะถ่ายที่ KAIJIAW FILM นะแล้วก็อันนี้ของแม่อุแล้วก็ให้ออมเล็ตกินอันนี้พ่อเอ็มกินใช่ไหมแต่ออมเล็ตกินไป
คือแบบ
ละ2แล้วนะแล้วก็ของพ่อเอ็มอีกครึ่งหนึ่ง
แต่จะบอกว่าคอนเทนต์เนี่ยเราไม่ได้เตรียมกันนะคือ แม่อูอ่ะเตรียมไว้แล้วโออ่ะก็จะถ่ายคลิปวันนี้มาชนคอนเทนต์ชนกันแบบไม่ได้นัดหมายเนี่ย
มาพอดี
คราวนี้ก็เลยออมเล็ตถามว่าออมเล็ตไหวไหมนี่ออมเล็ตชอบเลยแหละ <laughs> ออมเล็ตเขาชอบกินพวกมาม่านะครับ
นี่นะ
3ถ้วยเป็นของออมเล็ตคนเดียวสุดยอดมาก
3 ถ้วย แสบปาก
น่าเดี๋ยวคืนนี้ต้องดูว่าเขาจะปวดท้องหรือเปล่าครับดูน้องเฌอเบ็ทดิ
ปวดแน่นอนแล้วพ่อเอ็ม
แล้วไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
ยังไม่มาเลย ไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่ใช่ไปนอนกิ้งนะพ่อเอ็ม
นั่นสิแม่อูกินตอนเย็นน่ะมันโอเคอยู่แต่ถ้าเราไปกินตื่นเช้ามาเป็นมื้อแรกๆท้องว่างๆแล้วไปกินอะไรเผ็ดๆอะ
ไม่ได้เนาะ
แสบท้องกัดกระเพาะ
แล้วเพื่อนๆล่ะคอมเมนต์มาให้แม่อูดูหน่อยนะว่าชอบกินมาม่าเผ็ดรสนี้กันหรือเปล่าหรือว่าชอบกินรสอื่น
แล้วก็กิน กันได้กี่กล่อง
กินกันได้กี่ถ้วยนะ
กี่ถ้วยนะครับ
ออมเล็ตกินได้3ถ้วยเลยนะเพื่อนๆเป็นไงบ้างไหวไหม
โอ้โหน้ำแข็งมาเลย
เอาอะไรมา น้ำแข็งมาทาขอบปากมันเผ็ดเหรอ
โอ้โห
ไหวไหมเนี่ย
โอ้โหเผ็ดจริง
สำหรับคลิปนี้นะคะกินมาม่าเผ็ดนะคะสำหรับออมเล็ตก็กินเกือบ3ถ้วยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะเฌอเบ็ทคะ พาหนุ่มมานั่งเคียงข้างแบบนี้ไม่ได้นะ หนุ่มคนนี้มาจากไหนคะเนี่ย หนุ่มข้างบ้านใช่ไหม เฌอเบ็ทรีบกินนะบ๊ายบายค่ะเฌอเบ็ทจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บ